ในที่สุดพัทยาก็มีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตดูไบเห็นรีวิวที่กรุงเทพแล้วอยากกินไม่ไหว ออกตามหาจนเจอจนได้ นี่เลยจ้าร้านช็อกชาชีสร้านจะอยู่ในตลาดเช้าหน้ามาร์เก็ตซอยเนินพระหวานนี่เอง แก้วเล็ก 69 บาท แต่คือมีนมาทั้งทีนะเราก็อยากกินมากเลยสั่งเป็นไซส์ XL ได้สตรอเบอรี่แน่นๆแบบนี้เลยจ้า129 บาท ส่วนตัวช็อกโกแลตเนี่ยจะเป็นซอสดาร์กช็อกโกแลตมูสเวลาที่เราทานไม่หมดนะเราก็เอาเข้าตู้เย็นได้มันจะไม่แข็ง ส่วนอันนี้นะคะเขาก็จะราดซอสพิสตาชิโอตัวซอสนะคะก็จะมีความหอมๆมีความมันๆนัวๆของถั่วแล้วก็จะตบท้ายด้วยเส้นคุณอัลฟากรอบๆให้มาพูนๆแบบนี้เลยนะและยังไม่จบจ้าราดซอสพิสตาชิโอเพิ่มไปอีกฉ่ำมาก เข้าใจแล้วว่าทำไมร้านเนี้ยเห็นคนแวะซื้อเยอะมาก ขอนอกเรื่องนิดนึงแม่ค้าน่ารักและผิวสวยมากอะแกอ่ะให้ดูกันชัดๆแก้วนี้คือไซส์ XL นะทุกคน คือมินชอบนะสตรอเบอรี่เขาก็ให้ลูกใหญ่ดี ใส่ช็อกโกแลตใส่ซอสอะไรก็คือให้มาไม่กักเวลากินแล้วมันไม่หงุดหงิดมันแบบเต็มปากเต็มคำและเขายังมีช็อกโกแลตดูไบแบบรูปหัวใจขายด้วยนะ และอันนี้จ้าช็อกโกแลตดูไบราคา 19 บาทหาได้ที่ไหน ย้ำกันอีกทีนะร้านจะอยู่ที่ตลาดเช้าหน้ามาร์เก็ตซอยเนินพระหวานเปิดประมาณ6โมงครึ่งร้านจะปิดทุกวันพฤหัสแต่ทางที่ดีนะทักถามเพจร้านก่อนจะดีกว่าจ้า